ครับเกษตรอิสาน Channel มาอีกแล้วครับพี่น้อง มามื้อนี้มาบอกเกี่ยวกับต้นน้อยต้นใหญ่นะครับพี่น้องเนาะ อ่า อันนี้เพิ่งปลูกได้ห้าเดือนครับพี่น้องนะครับปลูกได้ห้าเดือนแต่ว่าดินมันเป็นดินทรายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คือเขาติดผลผลิตแนวนี้ครับพี่น้องนะครับ ติดผลผลิตแล้วนะครับติดผลผลิตแนวนี้นะครับ อ่าเขาบ่ยอมร่วงเขาก็เก็บถิ่มนะครับพี่น้องนะครับเก็บถิ่มนะครับสำหรับต้นมันบ่ใหญ่นะครับพี่น้อง เก็บถิ่มเลยนะครับพี่น้องเด้อ แต่ดอกมันนี่เขาบ่ต้องไปเก็บนะครับพี่น้องนะครับ เก็บถิ่มแต่หน่วยมันนะครับ เอามัดหาไม้ค้ำเอาครับพี่น้องนะครับ เจอพายุครับพี่น้องนะครับพายุเข้ามันมาดนะครับพี่น้อง เพิ่งออกไปนะครับพายุเพิ่งออกไป เดี๋ยวจักหน่อยบ่าวทัดเฮ็ดคลิปแล้วบ่าวทัดสิมามัดขึ้นนะครับ กะ มันจะมีนะครับพี่น้องเนาะกิ่งปลาแทรกแซงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับบ่ว่าเราจะตัดเดือนใดก็ขึ้นมาคือเก่านะครับ เพราะว่าสายพันธุ์ของเขามันเป็น รากเหง้าของเขามันเป็นพันธุ์ป่านะพี่น้องเนาะ มาทาบกับกิ่งพันธุ์พื้นเมืองนะครับพันธุ์สามรสนะครับ เราต้องคอยเบิ่งเหง้าเขาอย่าให้มีกิ่งป่านะครับพี่น้องแล้วก็ มันแต่งกิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะครับ พายุเขาพึ่งออกนะครับพี่น้อง สำหรับของพี่น้องท่านใดนะครับมันเหลืองมันฉีดนะครับพี่น้องมันเหลืองมันสีดนะครับ มันบ่งามนะครับมันช้ำน้ำนะครับพี่น้อง พายุเข้านะครับทำใจจักหน่อยนะครับ อ่าบ่ต้องเป็นกังวลว่ามันจะบ่รอดนะครับพี่น้องนะครับพอพายุออกไปแล้วนะครับ เราก็ทำการ เอาใจใส่เขาจักหน่อยที่นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่เองนะครับ กันเป็นแนวนี้เฮาหาไม้มามัดมาค้ำไว้นะครับพี่น้อง อย่าเฝ้าเอาลูกเขาเด้อพี่น้องนะอย่าเฝ้าเอาผลผลิตเขานะครับถ้าต้นบ่งามนะครับ คือแนวนี้บ่าวทัดบ่เอาผลผลิตนะครับ เลี้ยงลำต้นไปก่อนนะครับพี่น้อง อ่ะโอเคครับสำหรับต้นนี้นะครับ ไปเบิ่งต้นอื่นนะครับพี่น้องนะครับต้นอื่นก็ติดคือกันครับพี่น้องติดหน่วยคือกันครับ อ่ามีหลายท่านโทรมาถามบ่าวทัดนะครับว่า ปลูกได้สี่เดือนนึงก็ติดหน่วยแล้วครับบ่าวทัดว่านี่ เอาไว้เลยบ่จังซี่นะครับ เฮาก็เบิ่งตามต้นแหละครับพี่น้องนะครับถ้าต้นน้อยเฮาก็บ่เอานะครับถ้าต้นใหญ่เฮาก็เอาเลยนะครับพี่น้อง ถ้าต้นใหญ่หมายถึงลำต้นเขาซ้ำไม้ไผ่นี่ครับนี่ ประมาณ สามสี่ เส้นนี่เฮาจึงเริ่มเอาผลผลิตนะครับพี่น้อง ถ้าลำต้นน้อยๆคือบ่าวทัดนี่คือของบ่าวทัดนี่บ่ต้องเอาเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันต้องเอานะครับยังบ่ต้องยังบ่ต้องเอาผลผลิตนะครับ อ่าดูแลลำต้นเข้าไปก่อนนะครับพี่น้องบ่สายครับเอายามใดก็ได้นะครับ ให้ดูแลกิ่งเขาให้ดูแลต้นเขานะครับพี่น้อง โคนต้นเขานะครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องมาบอกเคล็ดลับหน่อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับต้นพันธุ์เฮานะครับมีเรื่อยๆนะครับพี่น้องสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์บ่ว่าจะเป็นฮอร์โมนนะครับ สำหรับต้นพันธุ์บ่าวทัดขายช่วงนี้ขายต้นละหกสิบบาทนะครับ หกสิบบาทรวมค่าส่งนะครับพี่น้องก็ซ้ำกันกับต้นละห้าสิบบาทครับพี่น้องเพราะว่าบ่าวทัดรวมค่าส่งให้นะครับ ยี่สิบห้าต้นบ่าวทัดคิดสองร้อยห้าสิบนะครับค่าส่งนะครับรวมกล่องนะครับ ถ้าบ่ถึงยี่สิบห้าต้นนะครับบ่าวทัดขายต้นละหกสิบบาทนะครับพี่น้องบ่รวมค่าส่งนะครับค่าส่งก็แล้วแต่นะครับ อ่าแล้วแต่กล่องแล้วแต่หนักแล้วแต่เบานะครับพี่น้องต้นนั้นก็จังวัดกันตามความจริงนะครับพี่น้อง อ่าเบอร์โทรบ่าวทัดกับศูนย์แปดศูนย์นะครับพี่น้อง หกหนึ่งสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับแล้วก็ ศูนย์แปดสองนะครับ ศูนย์สองห้าศูนย์สองเก้าเจ็ดนะครับพี่น้องมีกันอยู่สองเบอร์นะครับโทรมาเบอร์ใดก็ได้นะครับ มีไลน์ทั้งสองเบอร์ครับพี่น้องบ่มี ไอ ดี ครับเป็นไลน์เลยนะครับพี่น้องพิมพ์ชื่อขึ้นบ่าวทัด เกษตรอิสาน Channel เด้งขึ้นเลยครับนะครับ ถ้าผมขายต้นละห้าสิบบาท ยังบ่ทันได้รวมค่าส่งมันก็อยู่ต้นละห้าสิบบาทครับพี่น้องถ้ารวมค่าส่งแล้วก็ซ้ำต้นละหกสิบนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ในค่าบริการจัดส่งนะครับพี่น้องเนาะ ครับผมนะครับ ในช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ราคานี้นะครับพี่น้องท่านใดสามารถโทรมาสั่งจองได้นะครับต้นพันธุ์มาประมาณกลางเดือนนะครับพี่น้องนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวทัดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผมโอกาสหน้าจะพ้อกันอีกครับสวัสดีครับเพิ่มเติมอีกจักหน่อยครับพี่น้องนะครับเพิ่มเติมอีกจักหน่อยนะครับบ่าวทัดจะให้เบิ่งต้นนี้นะครับ อันนี้บ่าวทัดปลูกมาสี่เดือนห้าเดือนแล้วนะครับพี่น้องนะครับ ต้นใหญ่ก็จะใหญ่กว่าหมู่ครับพี่น้องนะครับ สูงนะครับต้นบ่ใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่เฮาก็บ่ต้องไปตกใจว่าเพิ่นสิตายนะครับเพิ่นบ่ตายนะครับพี่น้องนะครับ บ่ตายแต่ว่า ให้เฮามันดูแลใจใส่หม่องนี้มันช้ำน้ำครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ ช้ำน้ำแห้งนะครับพี่น้องนะครับ มันช้ำน้ำแห้งนะครับ แล้วก็มันมีกิ่งปลาแทรกแซงขึ้นมาหลายต่อหลายเทื่อเฮาก็ตัดออกตัดออกพี่น้องให้เฮามันเบิ่งเด้อครับเด้อ มีพี่น้องถามมาหลายท่านนะครับว่า อ่าปลูกจักเดือนจังสิได้เก็บผลผลิตนะครับ คือเฮาปลูกลงดินปุ๊บนะครับพี่น้อง หกเดือนเฮาจังเริ่มเอาผลผลิตนะครับมันจะลำต้นอ่าสำหรับต้นใหญ่เนาะพี่น้องเนาะถ้าต้นน้อยเฮาก็ยังบ่ทันเอานะครับเว้นไปก่อนนะครับ ถ้าต้นใหญ่แล้วหกเดือนเฮาก็เริ่มใบผลผลิตนะครับ อ่าเฮาปลูกได้เจ็ดมื้อเฮาใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าสูตรเสมอนะครับพี่น้องนะครับผสมกับโดโลไมต์นะครับโดโลไมต์นี่สามเดือนเฮาใส่เทื่อนึงนะครับพี่น้อง อ่าบ่ว่าจะเป็นแบบเม็ดหรือแบบผงก็ได้นะครับกระสอบละร้อยกว่าบาทนะครับแบบผง จะเป็นแบบเม็ดกระสอบละนะครับ สามร้อยกว่าบาทนะครับพี่น้องนะครับ อ่าสำหรับนะครับ ปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่นี่เขาจะใส่ช่วงนะครับพี่น้อง ช่วงที่เขาจะเอาผลผลิตนะครับ ใส่ก่อนหนึ่งเดือนนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับแปดยี่สี่ยี่สี่เฮานะครับบ่ว่าจะเป็นตากระต่ายบ่ครับพี่น้องนะครับบ่ว่าจะเป็นตามงกุฎนะครับ บ่ว่าจะเป็นตาเลือใบยาลาต่างๆนานานะครับพี่น้องขอให้เป็นสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับพี่น้องนะครับสูตรสูตรที่สองเขานะครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องนะครับเพิ่มเติมเนาะตัวนี้เนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวทัดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ฝากกดติดตามนำเลยนะครับพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับพี่น้องนะครับบ่มีผู้ใดบอกละเอียดคือบ่าวทัดนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ